ก่อนจะไปรับชมผมมีเกมมาแนะนำสำหรับเล่นได้เงิน
วันนี้ผมมีแอป เค ห้า Win ให้เล่นนะครับ เล่นง่ายแตกง่ายนะครับได้เงินจริง เลือกแอปตามใจชอบนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมไหนนะ ส่วนผมจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็มีหลายเมนูนะครับ สังเกตดูนะครับ มันมีเมนู auto ด้วยนะครับ สังเกตขวามือนะครับ มันเป็นจำนวนเงินนะครับ ผมจะใส่อยู่ประมาณห้าสิบนะครับ ต่อครั้งอะ แล้วไปที่ข้างล่างซ้ายนะครับ มีจำนวน auto นะครับ จะ auto สามสิบความ auto กดให้ ประมาณนี้นะครับ อุ้ย แตกหนึ่งพันหกร้อยหรอ เฮ้ย เล่นง่ายแตกง่ายนะครับ ต้องเคห้าวินนะครับ ถอนได้นะครับ รอมัน auto ไว้นะ อุ้ยแตกอีกแล้วคูณห้าเลยเหรอ อุ้ยได้หกร้อย อืม คุ้มเลย คุ้มเลย ผมมีงบมาประมาณสี่พัน เก้าร้อยนะ ตอนนี้ขึ้นมาหกพันแล้ว อุ้ยแตกอีกแล้ว อุ้ย ต้องเคห้าวินนะครับ .com เอ้ย แล้วเขามี สมาชิกฝากเงินด้วยนะ ฝากเก้าสิบเก้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ฝาก สองร้อยเก้าสิบเก้าได้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ฝากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ โคตรคุ้มอ่ะ อย่าลืมไปที่ เค ห้า Win นะครับผม ชื่อนี้มีแต่ได้เล่นง่ายแตกง่ายนะครับ ตอง เค ห้า Win นะครับผม มีแอดมินรอตอบบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืม เค ห้า Win นะครับ ทิ้งลิงก์ใต้ล่างคลิปผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ เฮ้ย ตอนนี้ผมได้มาพันกว่าบาทนะครับ ผมคุ้มแล้ว ผมก็ จะพอแล้วนะ ใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้นะครับ มีหลายเกมให้เล่น
ผมทิ้งให้นะครับ ผมใช้ตัวรันตัวนี้ครับ โอกาสโดนแบนสูงนะครับ เพราะว่า Roblox เขาเอาจริงนะครับ ความเร็วในการฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ กด Subscribe นะครับ กดเข้าไปนะครับผม ต้องกดติดตามนะครับ ถ้าไม่กดติดตามมันจะไม่ขึ้นสีเขียวนะครับ กดทั้งหมดให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ ไปเอาในลิงก์กลุ่ม LINE นะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมวงอะ คัดลอกทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปแล้ว